โดนเลยครับ ช่อนป๊อก ไซส์ป๊อกมากครับ ปึ๊บ นี่ครับ ป๊อก ป๊อกมากๆ กับเตะแก้คันจิ๋วครับสีฟ้า แต่ตัวนี้ไม่ได้เข้าปากมานะครับ กัดแล้วก็ เนี่ยครับ เกี่ยวคางมา <laughs> เตะแค่คันจิ๋วนี่ครับ เล็กจริงๆเดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับช่อนนาน้ำท่วม สุดยอดครับ